โปรแกรมจิตง่ายๆ วันละ1 นาที ดึงดูดเงินและความโชคดีเข้ามาในชีวิตทุกวัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง พูดถึงการโปรแกรมจิต หลายๆคนคงคิดว่ามันยาวไป มันใช้เวลานานเกินไป หรือว่าฉันจำไม่ได้ วันนี้ครูบุ้งมีคำโปรแกรมจิตสั้นๆ มาให้ทุกคนเอาไปพูดกับตัวเองง่ายๆ และสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้แบบไม่ต้องใช้เวลานานๆ คำนั้นก็คือ ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข และสมหวังกับทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข และสมหวังกับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ให้คุณพูดประโยคนี้ทุกๆวัน ซ้ำๆ วันละหลายๆรอบ ถ้าเป็นไปได้ ให้คุณพูดวันละ100หรือ200รอบเลย หรือให้คุณพูดทุกครั้งที่คุณคิดได้ พูดบ่อยๆ จนกลายเป็นความเคยชิน และกลายเป็นนิสัย แล้วคุณจะได้ทั้งความโชคดี ความสุข และความมั่งคั่ง ที่สำคัญ คุณต้องพูดต่อเนื่องอย่างน้อย 30 วัน จนจำได้ขึ้นใจ และพูดทุกครั้งที่คุณคิดถึง ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ประโยคสั้นๆง่ายๆ พูดบ่อยๆ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข และสมหวังกับทุกอย่างที่ฉันต้องการ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ